โบเมลดา ควักเงินซื้อนาฬิการาคา7หลักเป็นของขวัญวันเกิดตัวเอง เผยเคยใช้ทุกวิธีลดน้ำหนักแต่ไม่รอด เวิร์คพอยท์ เชือด ลูกเป็ดซุปเปอร์ฮีโร่ ละเมิด หม่ำจ๊กมก จัดวิ่งหาอ้ายหม่ำ จากกรณีที่ นิวัฒน์ยืนยง เจ้าของเพจ ลูกเป็ดซุปเปอร์ฮีโร่ ลูกเป็ดซุปเปอร์ฮีโร่ และเป็นผู้ดำเนินโครงการวิ่งหาอ้ายหม่ำของงานทำเวิร์คพอยท์ โดยได้วิ่งไปแล้วระยะหนึ่งเป็นวันที่ 3 และยังดำเนินการวิ่งอยู่ที่อุบลราชธานี ล่าสุดหลังจากที่ดาราเดลี่นำเสนอข่าวไปทาง เวิร์คพอยท์ ออกหนังสือให้งดการใช้ภาพของหม่ำ จ๊กมก เพื่อเรี่ยไรและทำโครงการดังกล่าว โดยเขาโพสต์ว่าเรื่องขอโทษและยอมรับผิดในการละเมิด เรียนฝ่ายกฎหมายบริษัท เวิร์คพอยท์ เอนเตอร์เทนเมนต์ จำกัด มหาชน กระผมนายนิวัฒน์ยืนยงเจ้าของเพจ ลูกเป็ดซุปเปอร์ฮีโร่ ลูกเพจซุปเปอร์ฮีโร่ และเป็นผู้ดำเนินโครงการวิ่งหาอ้ายหม่ำของงานทำเวิร์คพอยท์กระผมได้ทำการลบโพสต์และคลิปต่างๆ ในโครงการวิ่งหาอ้ายหม่ำของงานทำเวิร์คพอยท์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว กระผมขอแสดงความเสียใจและขอโทษที่ได้ทำการละเมิดหม่ำจ๊กมก หรือคุณเพชรไทยวงคำเหลา และบริษัท เวิร์คพอยท์ เอนเตอร์เทนเมนต์ จำกัด มหาชน มาณโอกาสนี้ อันหนึ่งกระผมขอขอบพระคุณที่ท่านยังเมตตาในความผิดของกระผมในครั้งนี้อย่างสุดซึ้ง จึงเรียนมาเพื่อโปรดทราบ ขอแสดงความนับถือ นายนิวัฒน์ยืนยง ผู้ดำเนินโครงการวิ่งหาอ้ายหม่ำของงานทำเวิร์คพอยท์และเจ้าของเพจลูกเป็ดซุปเปอร์ฮีโร่ ลูกเพจซุปเปอร์ฮีโร่ หมายเหตุข้อความต่อไปนี้คัดลอกมาจากฝ่ายกฎหมายบริษัท เวิร์คพอยท์ เอนเตอร์เทนเมนต์ จำกัด มหาชน ด้วยบริษัท เวิร์คพอยท์ เอนเตอร์เทนเมนต์ จำกัด มหาชน บริษัท ในฐานะต้นสังกัดของศิลปิน หม่ำ จ๊กแม็ก หรือ คุณเพชรไทยวงคำเหลา ได้ตรวจสอบพบว่าท่านซึ่งเป็นเจ้าของเพจ ลูกเป็ด ซุปเปอร์ฮีโร่ ลูกเป็ดซุปเปอร์ฮีโร่ ได้กระทำการโดยละเมิด ใช้ภาพศิลปินในสังกัดของบริษัทโดยไม่ได้รับอนุญาต และนำภาพศิลปินในสังกัดของบริษัทไปประกอบการเรี่ยไรเงิน หรือแสวงหาประโยชน์โดยมิชอบด้วยกฎหมาย และการกระทำดังกล่าวอาจทำให้สาธารณชนเข้าใจคลาดเคลื่อนว่า ศิลปินในสังกัดและ หรือ บริษัทมีส่วนเกี่ยวข้องในการกระทำของท่าน รวมตลอดทั้งอาจทำให้ศิลปินและบริษัทได้รับความเสียหาย ดังนั้นบริษัทจึงขอเตือนให้ท่านลบ หรือนำภาพของศิลปินในสังกัดของบริษัทออกจากระบบคอมพิวเตอร์ในทุกช่องทางการเผยแพร่ นับแต่วันที่ท่านได้รับทราบการแจ้งเตือนนี้ หากบริษัทยังพบว่าท่านยังกระทำการดังกล่าวอยู่ต่อไป บริษัทมีความจำเป็นต้องดำเนินการตามกฎหมายกับท่านอย่างเด็ดขาด